ลงทางด้าน ขาซ้ายนะครับแหมดูเหมือนจะขาตายครับเมื่อสักครู่วรวุฒิเขียวกลม ยกขารับไม่ทันครับ6-5ครับ กรุงเทพเสิร์ฟ เสิร์ฟเบาไปครับรับมาได้อ้าวบล็อกได้บล็อกติดครับอยู่ครับพรชัยขึ้น แม่แตะหยอดครับ นี่แหละครับขึ้นสูงและมีเวลาครับมีเวลาคิดว่าจะทำอะไรได้ครับ ตาเร็วครับปฏิภาณไหวพริบยอดเยี่ยมครับพรชัยจังหวะขึ้นแล้วไม่ฟาดเต็มแรงนะครับนี่ครับก็แตะหยอดเบาๆครับ โอ้โห แพรวๆเหลือเกินครับ จริงๆแล้วแพรวๆตั้งแต่ก่อนแต่งงานครับพรชัย แต่ยังเป็นเกมเสิร์ฟของ Karasin อ้าวแจกมาทางหมายเลข7นะครับก็คือสิบโทวิชยา เป็นแต้มของกรุงเทพครับกองเชียร์เยอะครับวันนี้เล่นในถิ่น จังหวะขึ้นของพรชัยนี่ครับมีทั้งบูทั้งบุญครับเมื่อสักครู่นี้แตะหยอดคราวนี้ก็ฟาดเต็มแรงครับ Karasin เสิร์ฟครับ มาที่พรชัย แล้วก็วิชยา ตั้งให้แล้วก็ไปที่พรชัยอีกครั้งหนึ่งครับ จังหวะขึ้นเนี่ยครับโอ้โห ขึ้นสูงจริงๆพรชัย นี่แหละครับเป็นบรรยากาศสดๆนะครับ ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ ก็เป็นสถาบันการศึกษาที่สนับสนุนในเรื่องของกีฬาแทบจะทุกชนิดแล้วนะครับ เรื่องของมวยไทยด้วยนะครับก็จะมีค่ายมวยอยู่ในม.กรุงเทพธนบุรีครับล่าสุดทางด้านของเอกฤทธิ์ม.กรุงเทพธนบุรีก็ เตะก้านคอชนะน็อก ไข่มุกขาวชูวัฒนะคว้าแชมป์ไป126 ปอนด์ครับ ต้องชมไปทางด้านของ อาจารย์ดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลครับผู้บริหารของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ Sepak Takraw ฟุตบอล นะครับรวมไปถึงเรื่องของมวยนะครับไม่ทิ้งเลยครับสนับสนุนเต็มที่ ตามหลังอยู่4คะแนนครับ Karasin 10-5 ครับ เสิร์ฟดีครับแต่ว่ายังดีไม่พอครับขึ้นครับ ฤทธิ์ณรงค์ ทำได้ดี ไม่เป็นไรเอาใหม่ค่ะแม่กองเชียร์สาวๆเยอะครับแม่เล่นกันเรียกว่า นักกีฬานี้เล่นกันลืมตายแล้วครับ ปั่นหยอดครับแต่ยังอยู่ครับฤทธิ์ณรงค์ขึ้นครับแล้วก็ขึ้นเร็วด้วยครับแม่เพื่อนชงให้ ต่ำไปหน่อยครับสั้นไปหน่อยแต่ว่าเจ้าตัวนี้ขึ้นเร็วครับ แม่เกมเสิร์ฟของม.กรุงเทพธนบุรี นี่ครับขึ้นเร็วครับทำให้พรชัยนี่มาไม่ทันครับบล็อก เสิร์ฟไป2ลูก แจกแต้มให้กับม.ทางด้านของ Karasin ไป2แต้มครับ เสิร์ฟครั้งที่3 10-7 ครับ โอ้โห มาทุบมาหนักเหลือเกินพรชัยขึ้น โยกศีรษะไปรับนี่เรียกว่าเต็มศีรษะเลยครับ นี่ครับแล้วก็ข้ามมาครับเกือบเผลอเหมือนกัน ชงให้อย่างนี้นี่พรชัยบอกว่าขอบคุณมาก เป็นเกมเสิร์ฟของ Karasin ครับเมืองฟ้าแดดสงยางโปงลางเลือดล้ำวัฒนธรรมภูไทย ยังอยู่ครับประคองไป อ้าว โอ้โหหมูหกครับทางด้านของ Karasin ครับ ออกจังหวะแรกนี่ไม่ดีครับ แม่ เสียดายครับเสียดาย แก้ไขไปแล้วนะครับกรุงเทพแต่ว่าทางด้านของ Karasin ครับ จังหวะ ออก บอลจังหวะแรกของ ฤทธิ์ณรงค์นี่ไม่ดีครับขออภัยครับเป็นทางด้านของ มลึคินครับ เนี่ยครับเสิร์ฟติดเน็ตอีกแล้ว พอเสิร์ฟไม่เข้าฝักก็เครียดครับหน้าตาไม่ค่อยสบายแล้วครับ ไม่ได้เกมที่25แต้มนะครับ เกมที่15แต้ม ชนะกัน3ใน5ครับเรียบร้อยครับ จบเลยครับ กรุงเทพมหานครครับเซตแรกเอาชนะไปได้15-7ครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับแฟนๆครับกลับมาลุ้นกันต่อในเซตที่2ครับ